วัคซีน เอช พี วี ป้องกันโรคอะไร ฉีดกี่ครั้ง ตอนไหนบ้าง สำหรับ ในสาระความรู้ในเรื่องนี้เนี่ย โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ สภากาชาดไทยเขาได้เผยแพร่สาระความรู้เกี่ยวกับวัคซีน เอช พี วี นะครับ หรือที่เราเรียกกันว่า วัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูก ก็คือวัคซีนที่ใช้ฉีดเพื่อป้องกันการติดเชื้อไวรัส เอช พี วี ที่เป็นสาเหตุสำคัญของมะเร็งปากมดลูกนั่นเองนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็มีอยู่ สาม ชนิด ชนิด สอง สายพันธุ์ สี่ สายพันธุ์ และ เก้า สายพันธุ์ นอกจากการป้องกันมะเร็งปากมดลูกได้แล้วเนี่ย วัคซีน เอช พี วี ก็ยังป้องกันโรคอะไรได้บ้าง สำหรับในเพศหญิงเนี่ยก็ยังป้องกันมะเร็งของอวัยวะอื่นได้อีก ก็ได้แก่มะเร็ง ปากช่องคลอด ผนังช่องคลอด ทวารหนัก ช่องปาก และคอหอย ในเพศชายยังป้องกันมะเร็งของอวัยวะอื่นได้อีก ก็ได้แก่มะเร็งองคชาต ทวารหนัก ช่องปาก และคอหอย นอกจากนี้เนี่ยวัคซีนชนิด สี่ สายพันธุ์ และชนิด เก้า สายพันธุ์ ยังสามารถป้องกันโรคหูดหงอนไก่ของอวัยวะเพศและทวารหนัก ทั้งของหญิงและชายได้อีกด้วย วัคซีน เอช พี วี ฉีดอย่างไร ก็ฉีดได้ตั้งแต่อายุ เก้า ปีขึ้นไป ควรฉีดก่อนถึงวัยที่มีเพศสัมพันธ์ หรือก่อนติดเชื้อไวรัส เอช พี วี ซึ่งจะได้ประโยชน์ในการป้องกันสูงที่สุด กำหนดการฉีดวัคซีน เอช พี วี เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับอายุที่เริ่มฉีดวัคซีน ดังนี้ ก่อนอายุ สิบห้า ปี ก่อนวันเกิดครบอายุ สิบห้า ปีเนี่ยฉีด สอง เข็ม ห่างกัน หกถึงสิบสอง เดือน หลังอายุ สิบห้า ปีฉีด สาม เข็ม ที่ ศูนย์ สอง และ หก เดือน ถ้ามีภาวะภูมิคุ้มกันบกพร่อง แนะนำให้ฉีด สาม เข็ม ที่ ศูนย์ สอง และ หก เดือน โดยไม่คำนึงถึงอายุ กระทรวงสาธารณสุขแนะนำให้ฉีดวัคซีน เอช พี วี ในเด็กหญิงอายุ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ปี เป็นกลุ่มเป้าหมายหลัก โดยฉีด สอง เข็ม ห่างกัน หกถึงสิบสอง เดือนนะครับ วัคซีน เอช พี วี มีผลข้างเคียงอะไรบ้าง วัคซีนมีความปลอดภัยสูง ยังไม่พบว่ามีการเสียชีวิตจากการฉีดวัคซีนโดยตรง อาการข้างเคียงที่พบบ่อยก็คือปวดบวมแดง บริเวณที่ฉีดยา ซึ่งไม่รุนแรง และหายได้เองภายใน สองถึงสาม วัน อาการ อาการข้างเคียงอื่นๆที่อาจจะพบก็ได้แก่ ไข้ คลื่นไส้ ปวดศีรษะ เวียนศีรษะ ซึ่งไม่รุนแรงและหายได้เอง ข้อแนะนำหลังฉีด ควรสังเกตอาการหลังฉีดวัคซีนแต่ละครั้งเป็นเวลา สิบห้า นาที ควรคุมกำเนิดหลังการฉีดวัคซีนครบแล้วอย่างน้อย หนึ่ง เดือนนะครับ ทีนี้ถ้าได้รับวัคซีน เอช พี วี ยังคงต้องมาตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูกอยู่หรือเปล่า คำตอบก็คือแม้จะได้รับวัคซีนแล้ว เพศหญิงที่ถึงวัยจำเป็นจะต้องตรวจคัดกรองมะเร็งปากมดลูก ก็ควรเข้ามารับการตรวจตามปกตินะครับ นี่คือสาระความรู้เกี่ยวกับวัคซีน เอช พี วี นั่นเองนะ